สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคัมภีร์วิถีรว
รวยนะครับผมมาเจอกันแบบนี้นะฮะวันจันทร์และวันอังคารบ่ายโมง
ย ใช่ค่ะ
10 นาทีโดยประมาณนะครับทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 รายการที่จะเชิญชวนให้คุณมาติดตามแล้วคุณติดตามปั๊บคุณจะร่ำและรวย
โอ้โห ตอนนี้
รวยรวยรวย
แล้วตอนนี้รวยหรือยังเริ่มรวยหรือยัง
คุณผู้ชมที่ดูรวยแน่นอนส่วนพวกเราก็ตามมีตามเกิดกันไปก่อนนะครับผม
ไม่จริงๆเราก็ได้เทคนิคเหมือนกันในการทำธุรกิจแต่อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไปจับจังหวะได้เคมีกับธุรกิจไหนมากกว่าแล้วที่สำคัญสุดต้องอย่ายอมแพ้ณช่วงเวลานี้หลายธุรกิจอาจจะประสบปัญหาภาวะซบเซากันไปบ้างแต่เราจะเอาใจช่วยคุณและอยู่เคียงข้างคุณพร้อมสนับสนุนคุณให้ได้มาออกรายการแบบนี้แหละ
อ๋อโอเค ใช่ ครับ ใช่เราพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกท่านอย่างเช่นช่วงนี้ที่เราจะมาช่วยเหลือผู้ประกอบการจากทั่วทุกภาคเหนือใต้อีสานออกตกถ้าใครมีปัญหาส่งมาบอกเราได้ผ่านทาง inbox เพจคัมภีร์วิถีรวยเพราะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาออกในช่วง
ค่ะ เยี่ยมมาก ใช่ค่ะ นี่เลย
คัมภีร์วิถีรวยช่วยผู้ประกอบการสู้ภัยโควิด
โควิด -19 ไปค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับผู้ประกอบการรายแรกนะคะที่เราพร้อมจะปลุกกระแสการค้าการขายให้กับเขาเนี่ยได้มีชีวิตชีวาขึ้นมาเจ้าแรกนี้นะคะเป็นของดีจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ ฮะ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวมาเต็มยศเลยแนะนำตัวเองก่อนเลยว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน
ร้านอะไรอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ผมสุข ขอนแก่น ร้าน ขายแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้านครับผม
ขออนุญาตอีกทีเมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยดีครับ <laughs> ขอให้พี่แนะนำตัวอีกสักทีได้ไหมเมื่อกี้แหมมันคึกคึกคักคักขาดขาดหายหาย
ขายอะไรด้วยนะคะขอชัด
เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ๆได้เลยค่ะได้เลย
ได้เริ่มใหม่เลยครับเราพร้อมให้คุณเริ่มใหม่ได้ตลอดเราอยากช่วยผู้ประกอบการ
โอเค ผมสุภชัยศรีสุทธรนะครับ จากขอนแก่นครับผม ทำกิจการแปรรูปอาหารพื้นบ้านครับ นะฮะ
นะคะจากจังหวัดขอนแก่นทำกิจการเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านที่ว่าที่เป็นของดีของร้านของเรานั่นก็คือ
ครับผม ปลาร้าลมควันครับผม
นี่
ปลาร้ารมควัน
ของโปรดของโปรด
ครับ
ทำไมต้องรมควันด้วยครับผม
จากการแปรรูปตัวนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตัวสินค้าเองแล้วก็สามารถ ดัดแปลง ตัวสินค้าเนี่ยให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะอ๋อ
คือปลาร้า ท้องตลาดเดี๋ยวจะเยอะหน่อยนะฮะหมายถึงว่าคู่แข่งจะเยอะผมต้อง ปรับปรุงหรือว่าพัฒนาสินค้าตัวเองให้ฉีกไปจากคนอื่นระดับหนึ่งครับผม
ค่ะนะคะทีนี้มาพูดถึงความน่าสนใจของปลาร้ารมควันดีกว่าค่ะมันน่าสนใจยังไงทำไมต้องซื้อร้านของคุณพี่ต้องอุดหนุนร้านคุณพี่ด้วยคะ
ใช่
คือจริงๆไอ้ตัวปลาร้าเนี่ยทั่วไปนะฮะ เขาจะ ขายเป็นตัวปลาร้าหมักที่ไม่แห้งนะฮะส่วนไอ้ตัวปลาร้าลมควันเนี่ยของผมเนี่ยมันจะเป็น จะผ่านการอบให้แห้งก่อนนะครับแห้งก่อนแล้วค่อยมารมควันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราสามารถ เพิ่มรสชาติสีสันให้กับตัวปลาร้าของเราเนี่ยได้ตามใจชอบตามแบบอย่างตัวนี้นะฮะที่ผมยกตัวอย่างเป็นปลาร้าลมควันรสบาร์บีคิวซอสบาร์บีคิว
โอ้โห รสบาร์บีคิวด้วยนี่ธรรมดาที่ไหน
แล้วมันยังคงเอกลักษณ์ของปลาร้าเหรอครับอย่างนี้โอ้โหมันโดนกลิ่นบาร์บีคิวกลบหรือเปล่าครับมันจะคงความแซ่บไว้อยู่หรือเปล่าฮะ
อะไรนะฮะ
อ๋อคือการที่เอาไปรมควันใช่ไหมแล้วมันบอกว่าใส่พวกกลิ่นบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เสน่ห์ของปลาร้าเนี่ยลดลงไปหรือเปล่า
ยังอยู่ฮะยังอยู่ในตัวของปลาร้าเองเนี่ยมันใช้เวลาหมักของมันนานอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ตัว
ค่ะ
เนื้อตัวข้างใน เรามาแต่งรสชาติข้างนอกให้มันเพิ่มให้มีสีสันเพิ่มแล้วก็แปลกแล้วก็ได้บรรยากาศในการกินปลาร้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แต่ไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของรสชาติที่มีบาร์บีคิวไปด้วยรู้สึกว่าจะมีหลายรสชาติมากอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อย
โอเคที่ผมทำนะฮะเป็นรสดั้งเดิมนะฮะตัวนี้ขออนุญาตจับเลยนะฮะ
ค่
เอาเลยครับ
ขออนุญาตจับ
ะ
เอาเลยครับ
โชว์เลยนะฮะอันนี้เป็นรสดั้งเดิมนะฮะรสดั้งเดิมแล้วก็อีกตัวที่ขายดีก็คือรสลาบนะครับรสลาบรสน้ำตกนะครับแล้วก็
โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้โหลาบน้ำตก
ตัวนี้กำลังมาที่ผมโชว์อยากโปรโมทนิดนึงเพราะว่าซอสบาร์บีคิวเนี่ยคือของผมทำเองด้วยนะครับเคี่ยวซอสบาร์บีคิวเองด้วยนะครับ
นี่
ตอนนี้กำลัง เป็นที่น่าสนใจของลูกค้านะครับ
ครับผม
ค่ะ
ตัวบาร์บีคิวครับ
นะคะ
แหมผมเห็นพี่สุภชัยนี่แต่งตัวมาเต็มยศเลยครับพี่โอ้โหแต่งตัวเหมือนเป็นเชฟนี่เราก่อนที่จะมาทำปลาร้ารมควันก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับพี่
อ๋อ ก็นานนิดนึงฮะผม มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเชฟอยู่ที่โตรอนโตแคนาดาครับ2 ปีแล้วก็
โอ้
หลังจากนั้นก็ทำงานเรื่อยๆหาประสบการณ์ประมาณ10 กว่าปีแล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้านเรานี่แหละครับที่ขอนแก่นครับ
ค่ะ นะคะณตอนนี้เนี่ยหลายธุรกิจเขาประสบปัญหาในช่วงโควิด -19 นะคะพี่สุภชัยเองเนี่ยเจอปัญหานี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ช่วงแรกๆก็ระดับหนึ่งเนี่ยครับช่วงแรกๆตอน4-5
ค่ะ
ย้อนหลังเนี่ย ผมจะติดอยู่ที่ การขายออฟไลน์การนำเสนอสินค้าตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย
อืม
จะปิดลงจะยกเลิกแต่ว่าในส่วนของออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยยังไปได้ดี แล้วก็
อ่า
ปัญหาเรื่องการขนส่งวัตถุดิบ เพราะว่าปลาที่ผมสั่งมาทำพวกปลาส้มเนี่ย ผมสั่งมาจากภาคตะวันออก ก็จะติดเรื่องขนส่งระดับหนึ่งครับผม
โอ้ โอเค เออ
ได้รับผลกระทบเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้ของดีต้องขายคุณผู้ชมพร้อมช็อปแล้วเดี๋ยวเราจะให้เวลาในการขายสินค้าค่ะ
2 นาที พี่สุภชัยพร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
พร้อมนะถ้างั้นเดี๋ยวฟังสัญญาณกระดิ่งทองคำนะถ้าได้ยินปั๊บเชิญขายได้ทันที
ต้องนะ
โอเค
เอาไป3 2 1เชิญครับ
โอเคครับวันนี้ผมมีมานำเสนอนะฮะตัวนอกจากปลาร้าเมื่อกี้ที่ผม ได้โชว์ไปแล้ว ขยับกล้องเข้ามานิดนึงแล้วเป็นปลาส้มครับผมตัวนี้ขายดีมากในท้องถิ่นในชุมชนนะครับเป็นปลาส้มใช้ปลาเนื้ออ่อนนะครับไม่มีกระดูกไม่มีก้างไม่แข็งนะครับแล้วที่สำคัญนะครับไม่ใส่แป้งรับประกันได้เลยห่อใหญ่นะครับราคาถูกด้วยขายทั่วไปห่อละ10 บาท แต่ว่าผมขายส่งในราคาห่อละ8 บาทนะครับสนใจ รับไปขายต่อได้เลยนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะแล้วก็ เรามีปลาร้าบองนะครับปลาร้าบองตัวนี้จะเป็นสูตรสุขภาพนะครับเนื้อปลาร้าสุก ทุกอย่างสุกนะครับสะอาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้ส่วนผสมของสมุนไพรของไทยเรานะครับ
อืม
โอเคแล้วอีกอันนึง ผมยังมีเวลาใช่ไหมฮะ
ยังมีครับยังมีอีก
อีกอันนึงคือ
<laughs> อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงค่ะ
โอเค
สรุปจัดได้เลย
น้ำพริกปลาซาบะอบแห้งครับ ตัวนี้รับประกันได้เลยครับความอร่อยนะฮะ โอเคแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าปลาร้าลมควันตอนนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็น ที่นี่ที่ขอนแก่นที่นี่ที่เดียวที่ยังทำตัวปลาร้าลมควันนะครับถ้าสนใจยังไงสั่งผ่านรายการหรือไม่ก็ผ่าน
ค่ะ ผ่านพี่เลยแหละซื้อที่พี่เลยแหละ
ติดต่อผมมาได้แล้ว ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะโอ้โหสงสัยตอนนี้สายน่าจะเริ่มเข้าแล้วแหละนะคะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูที่เพจหรือว่า
หายแล้ว โอเค
Facebook หรือว่าแคปหน้าจอเราเอาไว้ก็ได้นะคะมีหมายเลขโทรศัพท์ของพี่สุภชัยอยู่สั่งตรงถึงพี่เขาเลยคุณจะได้ของดีแต่ว่าอย่าลืมบอกว่าติดตามชมจากคัมภีร์วิถีรวยด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ขอบคุณพี่สุประชัยมากนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากๆนะคะขอบคุณค
ผม
ขอให้ขายดิบขายดีนะครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
่ะ นี่ไงการสื่อสารทำให้เราเข้าถึงกันแล้วก็รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นไปที่เจ้าต่อไปเลยดีกว่าค่ะอันนี้เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอพาลงใต้บ้างดีกว่านะคะ
ใช่ ครับ อีสานไปแล้ว โอ้หลงตานะไปไหนไปไหนไปไหน
ไปร้านขายเสื้อผ้าค่ะนะคะของสาวสวยท่านหนึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้ว
ครับ
background ของเจ้าของร้านท่านนี้เนี่ยนะคะเธอก็มีรายได้หลักด้วยการขายเสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะคะเลี้ยงดูครอบครัวค่ะแล้วก็ทำมาตลอดแม้กระทั่งในช่วงเวลาโควิด
ครับ อืมอืมอืม ครับ
-19 เสื้อผ้าก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าหลายคนเวลาจะซื้อเนี่ยเขาก็ต้องเช็คเงินในกระเป๋ากันก่อน
ครับ อ่า เออ
ถูกไหมว่าช่วงนี้เนี่ยจากที่ปกติช็อปเดือนละ10ชุดอาจจะเหลือแค่เดือนละชุดเดียว
สองชุดโอ้โอ้ดีดีไม่ดีแบบไม่ช็อปเลยก็มีนะโอ้
ใช่ แต่เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าว่าเขาเจอผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีน้องนูรีนาโลกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ข้างหลังนี่คือเสื้อผ้าที่ขายทั้งหมดเลยเหรอะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลย
อ๋อ โอ้ดีจังเลยดี
เต็มไปหมดเลย
คุณนูรินาครับผมจะสอบถามนิดนึงว่าช่วงโควิดตั้งแต่รอบแรกมาถึงการระบาดรอบใหม่ครับร้านของเราเนี่ยได้รับผลกระทบหนักหนาสาหัสขนาดไหนครับ
ค่ะ ก็คือว่ารอบแรกนะคะ ก่อนที่ว่ายังไม่เกิดโควิดนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าขายดีอยู่แล้วก็คนลูกค้าเยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
แต่ช่วงมาเกิดโควิดตอนนี้ก็คือว่าคนเงียบแล้วก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ
อ
อื
ื
มแล้วคือตอนที่แบบว่าเขาเริ่มผ่อนคลายและสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นตอนนั้นก็เหมือนกับน่าจะคนมาช็อป
มนะ
เยอะมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็พอมีโควิด
ใช่ค่ะ
แล้วรอบใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผมยอดหายไปเยอะไหมฮะ
เยอะพอสมควรค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้
สต็อกเต็มเลยค่ะ
เนี่ย ค่ะพอคุณนานาคะพอเวลาที่ยอดเราหายไปแน่นอนละเราก็ต้องหาทางแก้ไขเราปรับตัวยังไงคะเพื่อที่จะให้มีลูกค้าเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็ได้รายได้ที่ถึงแม้จะลดลงแต่ว่าลดลงไม่มากกว่าเดิมทำยังไงคะ
ก็คือว่าจากเสื้อผ้าราคา200กว่าบาท300ก็คือเราเอามาเซลล์ค่ะ มาเซลล์ในราคาถูกๆ150บ้าง170บ้างค่ะ
นี่
แล้วก็ลูกค้าเข้ามาใหม่เยอะมากค่ะ พอขายได้
ค่ะนะคะเดี๋ยวถามเสื้อผ้าดีกว่าแนวเสื้อผ้าของเราเป็นเสื้อผ้าแนวไหนอะ
โอ้
นี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะชุดสวยๆลายดอกสีสดๆค่ะจากราคา299แต่มาขายในราคา150
ค่ะ
170ค่ะ
อ่า
เห็นชัดไหมคะ
ค่ะ
โอเคคุณนูรินาพร้อมที่จะขายของหรือยัง
ค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะพร้อมนะพูดให้แบบว่าน้ำไหลไฟดับเลยนะผมมีเวลาให้3 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วนี่นะฮะฟังเสียงกระดิ่ง
2 นาที
ถ้าได้ยินปั๊บ จัดไปเลยยาวๆแน่นๆเนื้อไปเลยโปรโมชั่นมีอะไรขายอะไรบ้างไป3
ค่ะ
2 1
ได้ค่ะ ค่ะ สปาเซลราคาเสื้อผ้าราคามือหนึ่งนะคะถูกๆอะค่ะจากราคา250 230ก็คือมาลดให้ในราคา170 บาทค่ะเป็นงานมือหนึ่งสวยมากนะคะแล้วก็ที่เขานิยมใส่กันตอนนี้ค่ะสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ
ค่ะ
ต่อครับต่อไปเลยครับไปต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะ
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าร้านเรามีเยอะมากนะคะมีหลายตัวค่ะมีหลายแบบนะคะสนใจชุดไหนก็คือสอบถามมาได้ค่ะ
ยาวไปยาวไป
ค่ะ นะคะ
มีโปรโมชั่นอะไรไหมโปรโมชั่น
ค่ะ
ซื้อหลายตัวลดไหม
โปรโมชั่นคือค่ะลดค่ะถ้าซื้อ10ชุดขึ้นไปเราให้ราคาตัวละ120 บาทค่ะจากที่ราคา150ค่ะ
โอ้โห
มันมีหลายตัวมากค่ะถูกมากค่ะ
นี
สามารถติดต่อมาได้
ถูกมาก
่แม่ค้าเพิ่งออกทีวีครั้งแรกอาจจะมีแอบตื่นเต้นนิดนึงแต่ดิฉันไม่อยากจะบอกว่าดิฉันเองก็เป็นลูกค้าเขานะ
ตื่นเต้น ครับ เป็นลูกค้าใช่ไหม
ใช่
คุณอุลีนาถามนิดนึงส่งทั่วประเทศไหม
ค่ะ ส่งทั่วประเทศค่ะเชียงใหม่เชียงรายส่งหมดเลยค่ะลูกค้าเยอะ
เอ้ ยต้องอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อหลายตัวเนี่ยคืนคำไม่ได้แล้วนะว่าได้ราคาพิเศษและนี่ก็คือนางแบบใช่ไหมคะที่
ได้ค่ะ
นางแบบนี้เป็นไงเป็นไงนี่คือลูกค้าที่ซื้อไปใช่ไหมครับ
สวมใส่ นี่จะบอกว่าผ้าเขาอะเยอะมากเลยนะแต่ละตัว
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะถ้าเกิดเป็นแฟนคัมภีร์วิถีรวยก็ได้พิเศษไปอีกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะราคาพิเศษได้เลยค่ะลดพิเศษค่ะ
ค่ะหรือว่าจะรับไปขายก็ได้ถูกไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะขายส่งด้วยค่ะติดต่อ
นี่
อยากให้
ทาง
เลิศ
คุณอุลีนาย้ำอีกนิดนึงช่อง
แชทได้เลยค่ะ
คุณอุลีนาย้ำช่องทางในการติดต่อนิดนึงว่าโทรไปที่เบอร์ไหนหรือว่า Facebook ชื่อว่าอะไร
โทรที่เบอร์ 0900944606 ค่ะแล้วก็ Facebook นูรีนาโลกาค่ะชื่อภาษาไทยเลยค่ะที่ขึ้น
ค่ะนะคะ
อ๋อ
หน้าจอตอนนี้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะคะนูรีนา
ได้ครับ
ได้ค่ะ
โลกานะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยแล้วก็อุดหนุนด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะคุณนานา
ค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีนะครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะแต่ว่าเขาเองก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรนะคะดิฉันมั่นใจเลยนะคะว่าคุณได้ชุดของร้านนี้ใส่คุณจะดูดีมากๆดิฉันก็ดูแอปลดอายุเป็นหลายปีเลยอยากใส่มาโชว์เดี๋ยวไว้รอบหน้าให้คุณดูแล้วกันเดี๋ยวสรุปดีกว่า2 ล้านเผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะช็อปแล้วค่ะ
น่ารักนะ จ้ะ อ่ะ ใครอยากได้อาหารรสแซ่บและหาที่ไหนไม่ได้อย่างปลาร้ารมควันนะครับติดต่อไปได้เลยที่ร้านนี้ครับร้านของเชฟภูทรนี่นะครับของพี่สุประชัยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตามข้างหน้าจอเลยนะฮะนี่ Facebook ของเขานะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็มีหรือว่าใครอยากจะได้เสื้อผ้าชุดเดรสใช่ไหมคุณโอ
สวยๆลายดอกผ้าเยอะๆหนาๆฟูๆฟ่องๆนี่นะคะสามารถใส่ไปงานได้หลากหลายเทศกาลก็ติดต่อที่ร้านของคุณนูรีนาได้อย่าลืมบอกด้วยนะคะทั้งสองร้านว่าติดตามชมมาจากคัมภีร์วิถีรวยและคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข้อมูลย้อนหลังได้ที่
อ่า ครับ
Facebook Fanpage คัมภีร์วิถีรวยเราจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ
ครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์ Facebook ติดต่อแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายกลางรายใหญ่ถ้าหากประสบปัญหาเรื่องของช่วงโควิด -19 ทั้งในช่วงที่ผ่านมายังไม่ค่อยฟื้นดีแล้วก็ต้องมาซ้ำกันอีกในช่วงการระบาดระลอกใหม่ก็สามารถติดต่อส่งข้อมูลมาได้ที่ทางแฟนเพจ
ค่ะ ส่งข้อมูลมาได้
Facebook คัมภีร์วิถีรวยของเรานะครับเราก็จะ
ใช่ค่ะและเดี๋ยว
รีบติดต่อกลับไป
แน่นอนทีมงานไม่ลืมนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะมีอีกหนึ่งธุรกิจนะคะคนรุ่นใหม่มาต่อยอดธุรกิจในเรื่องของการทำ
ครับ
PR Marketing น่าสนใจมากขนาดไหนกับธุรกิจร้านอาหารจีนสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่คัมภีร์วิถีรวยในช่วงนี้กับช่วงคนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ทายาทรุ่นที่2ของร้านอาหารจีนทองฟูนั่นเองนะคะเขาเนี่ยเป็นคนในวงการบันเทิงค่ะคุณผู้ชมแต่เขาก็ไม่มองข้ามธุรกิจของที่บ้านเลือกต่อยอดด้วยการทำธุรกิจและนำเสนอตัวเองรับหน้าที่หลักเป็น PR Marketing ด้วยต้องขอต้อนรับคุณซันเดย์สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
ะ
โอสวัสดีครับ สัวัสดีคร
บสวัสดีคร
นี่ไง
ับัโหวันนี้มาในธีมตรุษจีนนะฮะ
บโอ้โห
ใช่ค่ะพร้อมรอฉลองเทศกาลตรุษ
คือ
ถูก
จีน
รู้ไงว่าวันนี้เนี่ยจะมีอาหารจีนมารับเทศกาลตรุษจีนเราก็เลยต้องแต่งตัวให้เข้ากับนี่บรรยากาศอาหารแล้วก็เทศกาลที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับผม
ต้องครับ ครับผม
โอ้นะคะปกติเนี่ยเราเนี่ยติดตามผลงานคุณซันเดย์นะคะก็คือผลงานเราเป็นนักจัดรายการวิทยุ
ครับ ครับ ใช่ อยู่ที่ EFM ครับ
ซึ่งหลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะ
ครับผม
ครับ
คะแต่ว่าทำไมเราถึงเลือกตัดสินใจ ทำอีกหนึ่งหน้าที่
คือจริงๆร้านของ
อืม
เพิ่มขึ้นมา
ผมเนี่ย เปิดมานานสักพักนึงแล้วแบบ 7-8 ปีแล้ว
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเนี่ยครับ แล้วก็ช่วงโควิด
ค่ะ
ช่วงปีที่แล้วตั้งแต่มีนา แล้วก็หยุดไปช่วงระยะหนึ่ง ผมก็เข้าไปดูว่าร้านมันสมัยเนี้ยเนาะเวลาคนไปร้านอาหารหรือว่าไปสถานที่ต่างๆ
อืมอืมอืม
ก็ชอบถ่ายรูปเช็คอิน
ครับ
อืม
เราก็จัดการ renovate ติดวอลเปเปอร์เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเช็คอิน คือเปลี่ยนร้านใหม่ทั้งหมดเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเมืองจีนเลยอย่างเงี้ยใช่รวมถึงเมนูอาหารต่างๆด้วยครับ
อ๋อ เพราะว่าเรามีของดีอยู่กับตัวอยู่แล้ว
ใช่
ทำไมก่อนหน้านี้เรายังไม่คิดเราเพิ่งมาคิดตอนนี้ล่ะ
เออ
คือเราก็อาจจะแบบวัยรุ่นนะฮะ
จริงๆถามหน่อย
ครับ
ยังไม่ได้แบบสนใจในธุรกิจส่วนตัวมากเท่าไหร่ ก็แบบยังจะแบบสนุกสนานวงการบันเทิง
ค่ะ
แต่ว่าพอช่วงโควิด ทุกงานมันก็หยุดทุกคนก็ผลกระทบ
เอ
อา
ไงแล้วก็เออ
อเป็นเหมือนกัน
ลองกลับไปดูตรงนี้มันน่าจะแบบทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมค่ะ
ใช่
คือเดี๋ยวกลับมาที่เรื่องของอาหารดีกว่าอาหารปกติเนี่ยของเราจะขายเป็นอาหารสไตล์ไหนครับจีนแบบจีนแบบไหนจีนจ๋าๆจีน
เป็นอาหารจีนแบบเสฉวน
ที่ไหน
ถ้า
อา
นึกถึงก็จะเป็นแบบพวกหม่าล่า จะแบบ
ค่ะ
อ๋อ
เผ็ด นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือมีความแบบแซ่บซ่าน
เผ็ดร้อนผมว่าน่าจะถูกปากคนไทยอยู่แล้วแหละใช่ครับเป็นอาหารจีนเสฉวนแต่ว่าจีนอย่างอื่นแล้วก็มีเพิ่มมาหลังจากที่เรา
ครับ
renovate มีการเพิ่มเมนูของติ่มซำ
ค่ะ
ครับ
นะครับติ่มซำของเราก็ตอนนี้มีทั้งหมดกว่า30ชนิด
อ๋
อืม
เยอะมากนะฮะ
อ
อืมอืม
นะคะซึ่งสูตรก็เป็นสูตรของที่บ้านด้วย
แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ ใช่ครับ
ค่ะและที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นบุฟเฟ่คือยังไงคะ
ใช่ครับ ก็บุฟเฟ่ของเรานะครับติ่มซำมีทั้งหมด30ชนิดก็คือเลือกเอาได้เลยครับไปถึงจะทานกี่อย่างก็ได้ในราคา 499 บาท
ค่ะ อ๋อ
499 บาทเท่านั้น
ใช่ต่อหนึ่งท่านครับ
โอ้ราคาถือว่าไม่ได้สูงจนแบบโอ้โหเราไม่สามารถเอื้อมถึงนะ
ใช่ครับคือมันเยอะมากผมว่า
อ๋อ
30 กว่าอย่างมันเยอะมากครับ
อืม แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดไปกันหลายคนนะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ
ใช่ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ไป4ท่านนะครับก็จะแถมเป็ดปักกิ่ง1ตัว
อืมนะคะ
โอ้โห
เอาไปตัวหนึ่งไหม
ตุ้งเลยเหรอ
นะคะโอ้เราค่อ้นข้าง
โอ ให้เยอะมาก
คือค่อนข้างทำเยอะเหมือนกันนะนอกจากจะ
ครับ
renovate ร้านคุณแล้วก็ยังมาคิดในรูปแบบของติ่มซำบุฟเฟ่
ครับ ปรับ ใช่ปรับรูป
ใช่
อีก
แบบอาหารใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นแถมไปอีกอันนี้คือการหนีรอดจาก
ถูกต้องครับ
ช่วงโควิดปะ
สถานการณ์โควิด
ใช่ครับด้วยครับในช่วงโควิดเนาะมันก็ผมว่ามัน
ถูกไหม
ทุกธุรกิจแหละกระทบหมดแล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องของการทานที่ร้านเนี่ยก็คือยังทานได้ปกติอยู่ก็คือมีการ
ค่ะ
อืม
รักษาระยะห่างมีเรื่องของการทำความสะอาดนะครับแต่ว่าสำหรับถ้าใครอยากจะสั่งไปทานที่บ้านตอนนี้เราก็มี
ค่ะ
Delivery นะฮะสังเกตว่าอันนี้จะเป็นแพ็กเกจที่เราจะส่งไปทานที่บ้านก็คือทุกเมนูครับ
ครับ
100% ในเมนูของร้านเราทั้งหมดก็พร้อมที่จะจัดส่งที่บ้านไม่ว่าจะสั่งเป็นเป็ดเป็นตัวอะไรอย่างนี้ก็ส่ง
อืม
ค่ะ
เหมือนกัน
ก็พร้อมส่ง
จริงๆเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาขายที่ร้านนะเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับ
ใช่ ใช่ คือ
การ Delivery เลย
ใช่ใช่ใช่
ผมทราบมาว่าคือที่ร้านเนี่ยคือเขาขายดิบขายดีอยู่
เออ
ครับ
แล้วไอ้เรื่องของช่องทางในการค้าขายต่างๆช่องทางอื่นๆเนี่ยเราแทบจะไม่แยแสมันเลย
ถูกแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้คนก็กดโทรศัพท์มือถือแล้วก็สั่งมากินที่
มันไม่ได้เนาะ
อืม
บ้านเพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาเราไปส่งที่บ้านรสชาติอาหารก็เหมือนทานที่ร้าน
เออ อ
ใช่ฮะอย่างวันนี้ที่เอามาเนี่ยก็จะเป็นบะหมี่หมูตุ๋นกับเนื้อตุ๋นนะครับก็
ืม
ครับ
คือสังเกตง่ายๆหมูของร้านเราก็จะเป็นหมูสามชั้นนะฮะดูสังเกตง่ายๆอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ซาลาเปาฮะกล่องนี้500
ครับ
บาทรวมทุกไส้
อ่า อ๋
ไส้เผือกไส้เค็ม
อืม
อ
ลาวาไข่เค็มมีหมดฮะ
ค่ะแล้วก็ทางด้านติ่มซำทางนู้นล่ะคะ
อืม
แต่ติ่มซำของเราก็จะมีแบบ ตีนปีกไก่น้ำแดงนะฮะหมูนะฮะสาหร่ายอะไรต่างๆก็มีทุกอย่างครับมี
ครับ
โอ้เยอะมากคุณดูสิ
ครบเลย
อันนี้เอามาแค่ส่วนหนึ่ง
แต่ละชิ้นก็
ใช่
เท่านั้นนะคุณซันเดย์นะ
คำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะเอางี้ไหนๆมาแล้วเราไม่อยากให้เสียเที่ยวคุณซันเดย์นะคะ
โอ้
ครับ
เราก็เตรียมจานนะคะตะเกียบ
ต้องชิมมาต้องชิม
พร้อมค่ะนะคะจะได้ไม่ขัดศรัทธานะคะ
ชิมเลยเหรอต้องเอาเลยเหรอ อ๋อ
เชิญค่ะคุณ
เอาเลยฮะเชิญเลยฮะ
ผมหรือพี่โอก่อน
นะคะ
ผมได้ทานทุกวันแล้วพี่ต้องลองทานฮะ
อ๋อ อ๋อโอเคคือใน
คุณ
เอาพี่โอชิมก่อนเลยพี่โอชิมก่อนไหมหรือว่าผม
คุณมา ทางนี้ฉันเหรอโอเคอ่ะ
พี่โอก่อนเลยพี่โอก่อนเลย
ใช่
งั้นขอเอาแบบเบสิกง่ายๆฝั่งนี้ได้ไหม
เพราะ ใช่ฮะ
ฝั่ง
อ่า
ได้ครับเพราะว่า
นี้แต่มันต้องจิ้มยังไงอ่ะ
ก็ถ้าติ่มซำก็ต้องนี่ฮะน้ำจิ้มอันนี้เลยครับ
อ่า
อ๋อน้ำจิ้มอันนู้นใช่ไหม
ไปดู
ใช่เพราะว่าทุกเมนูเนี่ยผ่านผมมาหมดแล้ว
คะ ของ่ายๆเนี่ย
<laughs> ใช่ก่อนที่จะเสิร์ฟไปถึงคุณผู้ชมนะฮะ
ขนมจีบนี่นะ
เอา
ใช
จิ้มนะโอเค
ชิมขนม่จีบไปอ่ะคุณชิมคุณชิมไปคุณชิมไป คุณชิมไป
โอเค
ชิมนะฮะ
คุณอย่าลืมเปิดหน้ากากก่อนนะเดี๋ยวจะชนแล้วมันจะตลกแหมมันจะติดฮานิดนึง
<laughs> ไม่เหมือนดิฉันไม่เหมือนคุณนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ไป ปกติเมนูที่ขายดีของที่ร้านคืออะไรขายดีเป็นหลักครับผม
อืม
คือตอนนี้บุฟเฟ่หลายๆคนเดี๋ยวนี้นะเด็กๆวัยรุ่นนะฮะคือหรือว่าในเกือบทุกครอบครัวชอบทานบุฟเฟ่ก็เป็นบุฟเฟ่ติ่มซำครับแล้วก็มีของเรื่องของเป็ดปักกิ่งที่ร้านก็อร่อยฮะเป็นแบบสูตรแบบจากจีนต้นตำรับเลยฮะเชฟก็ทำ
อ่า อ๋อ ครับ อืม ครับผม
อืม
อย่างโอ้โห เขาเรียกว่าย่างเป็ดแล้วย่างอีกคือมันต้องใช้เวลาครับเป็ดปักกิ่งเพื่อจะให้เนื้อมันกรอบแล้วก็เวลาห่อแป้งมันจะได้อร่อยอย่างเงี้ยครับใช่
อืมอืมอืม ครับ ครับผม ส่วนทางนี้ก็ไม่พูดอะไรกับเราเลยนะฮะเอ
อื้อหือ
Enjoy eating นะฮะ
อ อร่อยไหมครับพี่
หมดแล้วเนี่ยหมดละหมดละไม่ให้
อร่อยไหมครับเดี๋ยวผมให้กินทั้งนี่แหละฮะทั้งโอ้โหเลยนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ฮะ อืม
แล้วช่วงตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงครับเรามีความพิเศษเตรียมอะไรไว้ไหมครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงฮะ
ครับ ครับ ครับแน่นอนนะฮะช่วงตรุษจีนก็นะเราร้านอาหารจีนนะฮะก็มีเมนูดีๆเด็ดๆอยู่แล้วแหละนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเลือกสัตว์มงคลนะที่มาทำอาหารแล้วก็เรียกได้ว่าเขานำโชคลาภนำความประสบความสำเร็จ
ครับ
มาให้แก่ครอบครัวเรื่องเป็ดเนี่ยเขาก็เรียกเกี่ยวกับการเจริญก้าวหน้าทางด้านการงาน
อืม อืมนี่เลยโอ้ย
ก็ไปนี้ได้อันนี้ฮะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่า represent เลย
โอ้ย เห็นแล้วแบบร้องว้าวจริงๆนะ
เป็นกุ้งมังกร ผัดหมี่ฮะ
โอ้
โอ้
ซึ่งกุ้งมังกรเนี่ยก็มีความหมายอยู่แล้วนะฮะกุ้ง
โหน่ากินมาก อืม
ค่ะ
กับมังกรนะฮะแล้วก็เรื่องของลาภยศวาสนาต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องขอ้งผัดหมี่ก็คือเรื่องของอายุยืนยาวสังเกตว่าเวลาหมี่ที่คำว่าผัดในช่วงตรุษจีนเขาจะไม่ตัดนะฮะ
โอ นี่ไง อ๋อ
ก็กินก็ไปยาวๆอย่างนั้นเลย
ค่ะนะ
อืม
ใช่ครับ
คะแล้วก็ชามนี้ก็น่าทาน
อันนี้เป็นหมูต้มเผ็ดอันนี้จะสังเกตมีเม็ดเล็กเม็ดเล็กๆอันนี้คือหม่าล่านะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ก็
อ๋อ
นี่ไง
จะแบบเผ็ดๆแบบนั้น
เผ็ดร้อนใครชอบเมนูเผ็ดร้อนเออเนี่ยมากินได้เลยโอ้
เออ อือห
ถูกต้องครับ
โหอันนี้อร่อยมาก
อ นะคะ
คุณซันเดย์ผมถามเรื่องของการปรับตัวนิดนึงครับผม
ครับ
การปรับตัวเราเลือกใช้วิธีการสื่อสารกับคนลูกค้า ทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่ยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้จักร้านเรามากขึ้นในช่วงเวลาที่การแข่งขันมันค่อนข้างสูงแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วย
ใช่คือถ้าลูกค้ารายเก่าต่างๆเขาก็จะเป็นการโทร in โทรเข้ามาหรือว่า
ค่ะ
walk in เข้ามาเลยนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าเป็นลูกค้ารายใหม่เนี่ยก็จะเป็นเราก็เปิดตลาดเลยคือเพิ่งมามี Instagram Facebook
อ่า
Fanpage ก็คือทุกอย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียทั้งหมดก็คือ เอาให้แบบเข้าถึงกลุ่มทุกลูกค้า
เริ่มในยุคคุณซันเดย์ เริ่มในยุคคุณซันเดย์เลยไหมโอ้โห
ใช่ฮะใช่เพิ่งมามี
นี่ เห็นไหมขนาดเขาเป็นดีเจอยู่ดีๆนะรายได้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะเขาก็
อ่า
ครับ
ยังเลือกที่จะต้องดิ้นรนแล้วก็พยายามหาลู่ทางในการทำธุรกิจด้วย
อืม ใช่ครับ
แล้วตั้งแต่เราทำมาตอนนี้เห็นบอกว่าเราพยายามจะผลักดันร้านให้คนรู้จักมากขึ้น
เออ ผลตอบ
ใน
ใช่
รับเป็นยังไง
อนาคตเราวางแผนต่อไปยังไงกับร้านของเราเพราะตอนนี้มีหนึ่งสาขาถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ จริงๆก็อยากจะขยายเหมือนกันแต่ว่าขอดูก่อนแต่ว่าตอนนี้คือพอมีเรื่องของช่องทางของโซเชียลมีเดียมากขึ้น Instagram Facebook ต่างๆเราได้คอมเมนต์มามาก
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ขึ้น
มันดีตรงนี้อ๋อเออ
ใช่ในหลายๆช่องทางจากคนที่ walk in เข้ามาทานที่ร้านคนที่สั่งไปที่บ้านแล้วก็ direct message มาทาง Instagram หรือมาบอกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเราก็ได้ปรับปรุง
เออ
อืมอืมอืม
ว่าแบบอยากจะไม่เปิดตรงนี้อยากจะเพิ่มเมนูตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้หน่อยเลยครับ
อืมจุด
ตอนนี้พยายามแบบ service เอาใจลูกค้าอย่างเต็มที่
คือแสดงว่าคือผลตอบรับก็ดีขึ้นคนรู้จักร้านเรามากขึ้น
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยอ่ะสุดท้ายละคืออยากจะให้ฝากร้านนิดนึงว่าอ่ะร้านของเรา
นี่
จะอยู่ที่ไหนติดต่อช่องทางได้ยังไงบ้างครับคุณซันเดย์ครับ
ครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับรายการคัมภีร์วิถีรวยนะฮะก็สามารถไปติดตามชมกันได้นะฮะไปทานอาหาร
ครับ
อุดหนุน
จีนภัตตาคารทองฟูกันได้นะครับอยู่ถนนท่าพระรัชดาซอย8นะครับถ้าไปจากสาทรก็ข้ามสะพานมานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะก็จะผ่านกับเดอะมอลล์ท่าพระ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เลยไป200 เมตรอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับก็จะเห็นร้านป้ายใหญ่ๆสีแดงของเรานะครับก็เข้าไปได้เลยนะฮะรับรองว่าอิ่มท้องกันแน่นอน
โอ้
ค่ะนะคะเชื่อว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยนะคะมีมายาวนานหลายสิบปี
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีของดีรอคุณผู้ชมอยู่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นแฟนคัมภีร์วิถีรวยมารายการแล้วมาเปล่าๆไม่ได้นะคะ
ใช่มันต้องมี
มีโปรโมชั่นพิเศษ
ต้องขอพิเศษกว่า2เจ้าที่ออกไปเมื่อตะกี้
โปรโมชั่นหน่อยมีโปรโมชั่นหน่อย
ขอพิเศษหน่อยได้เอาสุดๆเลยค่ะ
สุดๆเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้น
คำตอบเดียวเลยสุดๆเลย
เป็นแฟนรายการคัมภีร์วิถีรวยนะครับที่โทรมาจองนะฮะจะไม่ว่าจะเป็นทานที่ร้านหรือว่าจะโทรจองไปสั่งที่บ้านก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่เบอร์ 02 066 4035 เราจะลดเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
30% สำหรับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
โอ้
โอ้โห
30% เลยเหรอฮะ
ครับผม
นี่
โอ้ลดเยอะมากลดเยอะมากโอ้ย
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปอุดหนุนกันและขอเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้สำหรับธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จกับอาหารจีนแบรนด์ทองฟูนะคะและขอให้ฝ่าฟันวิกฤต
ครับผม ครับ
ครับ
สู้ไปด้วยกันให้ได้นะคะขอบคุณมากๆ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
เลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม